ครับสวัสดีครับ FC ครับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่งานประกวดพระเครื่องที่ตลาดพระเครื่องตะควนเซ็นเตอร์นะครับในวันอาทิตย์นะครับก็นะฮะเจอแผงพระที่ยังอยู่ก็มาถ่ายทำเป็นสต็อกไว้นะครับมาดูแผงของน้องอั๋นนะครับผม ที่เคยถ่ายนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของน้องเขาไปแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาดูหน้าพระของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม น้องอั๋นขนมกรุบน้องอั๋นสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีน้องชาย
บนี่แฟนคลับตั๋วเซียนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
<laughs> ครับผมครับผมเนี่ย
สวัสดีครับ น่าจะจำกันได้นะครับผมสองสี
<laughs> ไอ้หนุ่มผมน้องสี
ยัง ไม่ได้เปลี่ยนสีฮะ
ซื้อเท่าไหร่นะซื้อเท่าไหร่นะตอนนั้นน่ะ
ซื้อ
หลวงพ่อสุดอะ
หลวงพ่อสุดซื้อมา25 2,500
ขายไปเท่าไหร่
170,000
เฮ้ย
แสนเอ้ย 700,000 700,000ขายไป 700,000แล้วก็ซื้อพ่อมุ้ย
170,000หรือ 700,000 <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเราพูด <laughs>
ซื้อพ่อมุ้ยมาเก๊หมดเลยหลวงพ่อมุ้ยก็ดอนไล่ครับ แต่เดี๋ยวนี้มีมาพบหลวงพ่อพัด
ตอนนี้มาหลวงพ่อพัดแล้วน้องอั๋นก็แบบว่าอ่ะเรามาดูหลวงพ่อพัดกันดีกว่าโอ้โหโบแดงเถือกเลยอาจารย์
กำลังแรง เยอะเยอะ เยอะเยอะ
<laughs> นี่ฮะดูความน่ารักนะฮะ ดูความน่ารักนะฮะ <laughs>
หลวง
ลูกสาว
พ่อพัด
หัวแก้วหัวแหวนของน้องอั๋นนะฮะ
นี่ถ้าอยากแนะนำนะครับ
แนะนำหลวงพ่อพัดหน่อยน้องอั๋น
นี่ พระผง8 รอบครับ
พระผง8 รอบ
ปี 2560 เป็นผงที่หลวงปู่
ครับ
ทำเองทุกขั้นตอนแล้วก็มวลสารอะไรผสมเองครับ
2,500เท่าไหร่นะ
60ครับ
60นะฮะ
ปี
โอ้โห
60ออกวัดมา
ออกวัดเอง
มีการใช่ครับแจก
วัดออกเองอันนี้
ส่วนมากจะเป็นแจก ทุกวันนี้ก็ ขายกันอยู่ประมาณ 4-5 พัน
4-5 พัน
ครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสีมา8 รอบแต่ในนี้ไม่มีแล้วขายไปหมดแล้วฮะ
ขายหมดแล้วนะเรียกว่าขายรับประทาน
ช่วง ขายรับประทานขายเพื่
<laughs> อันขนมกรุบนะฮะ
อประทังชีวิตครับขายเพื่อประทังชีวิต
<laughs> อย่างเงี้ยอันขายเท่าไหร่เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่แนะนำองค์เมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ขาย 5,000 ครับ
5,000 นะครับ
เป็นตะกรุดเงินครับ
FC นะฮะ นี่
นี่เป็นตะกรุดเงิน
ใครสนใจหลวงพ่อพัดเนี่ยก็เนี่ยฮะ น้องอั๋นเนี่ยเป็นสายตรงหลวงพ่อพัดนะครับเป็นกรรมการรับพระสายหลวงพ่อพัดด้วยนะครับผมเพราะนั้น
สวยครับ
บูชาหลวงพ่อพัดกับอั๋นเนี่ยไม่ผิดหวังนะฮะผมขอแนะนำเลย
ใช่ครับ ครอบเขาเรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับเมตตามหานิยมคงกระพันประสบการณ์เยอะ
นะครับผม เนี่ย สารพัด แล้วติดโบทั้งนั้นนะฮะมีติดโบมีใบประกาศการันตีทุกองค์นะครับ FC นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะเนี่ยเราดูกันแบบ คร่าวๆนะฮะมีอะไรจะแนะนำอีกในตู้นี้อ่านไหมแนะนำไหมน้อง
หลวงพ่อพัดนี่ถ้าอยากได้อันนี้
หลวงพ่อพัดนะ
พญาครุฑรุ่นแรกครับมหาสิทธิเดช
พญาครุฑรุ่นแรกมหาสิทธิเดชปีอะไรยังไงน้องเงี้ย
รุ่นมหาสิทธิเดชออกปี 2560 ครับตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ดังฮะ
ปี 60หลวงปู่ยังไม่ดังเลย
เนื้อเงินราคาจอง 999 ครับ
999ตอนนี้ราคาเป็นยังไงแล้ว
ตอนนี้อันนี้ผมขายอยู่อันละ 14,000 ครับ
14,000โอ้โห
แพง
จาก999
3-4 ตอนนี้ปี65ก็5 ปีแล้วใช่ครับระยะเวลา5 ปีกี่เท่าตัวไม่รู้นะฮะ
พระ5 ปีโอ้โหขึ้นมานะ
ใช่ครับ
เรียกว่า10 เท่า 10 กว่าเท่าตัว
ถ้าอยากแบบเอาแพงๆเลยของหลวงพ่อตอนนี้ใส่มา8 รอบ
เสมา8 รอบ
ใช่แต่ผมไม่มีตัวอย่างเหรียญเลยนะครับเพราะว่าผมขายรับประทานหมดแล้ว
ไม่มีตัวอย่างนะฮะ
ขายรับประทานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียฮะ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เลี้ยงกิ๊กนะ
อ่า <laughs> มันเป็นวิถีทางนะ
<laughs> มันเป็นวิถีทางใช่
นะฮะเดี๋ยวไอ้เรื่องนั้นก็ไม่ต้องพูดนะ
ออก ผมขาย
<laughs> นะเพราะว่าเมียเฝ้าอยู่
เมื่อปี 61 62เนี่ยผมซื้อมาเหรียญละ 300 400 ออก
อืม อ่า เสมา 8 รอบนะ
ใช่ครับ300-400 เนื้อเงินซื้อสูงสุดก็ซื้อ1,000
เออ อืม
ปลายปี 2563 ผมขายเนื้อเงินไปเหรียญละ
อืม โอ้โห
120,000 บาท
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาไม่เกินพันฮะเหรียญละพัน
ซื้อมาไม่เกินพัน
เนื้อเงินนะแต่ครับแต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นๆเนื้อทองแดงลมดำทองแดง
หลวงพ่อพัดอะนะ โอ้โห
อะไรอย่างนี้ซื้อเหรียญละ300 200ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วตอนนี้พวกราคาทองแดง8 รอบนี้ปาราคาไปยังไงแล้วอ่ะ
เหรียญทุกวันนี้ สวยๆสภาพสวยๆทองแดงลมดำ 8,000 อัพ
อือหือแต่ถ้าเนื้อเงินนี่หลักแสนเลย
8,000 อัพอยู่มัน ใช่ครับอยู่ที่เลขด้วยฮะ
อื
อยู่ที่เลข9เลข168อย่างเงี้ย
ม ยิ่งแพง
แล้วแต่ใช่ครับแล้วแต่คนจะ
อ๋อถ้าเป็นเลขมงคลนะ
รวยทางเดียวรวมกันเลข9มันเลข12มันเกิดหลวงปู่อย่างเงี้ยฮะใช่
อื
อยู่ที่สภาพอยู่ที่เลขด้วยพระใหม่เดี๋ยวนี้ต้องดูเลขด้วยครับแล้วก็
มครับผม อืม อืม
แนะนำเล่นพระหลวงพ่อทุกวันนี้นะแนะนำนะครับ
อืม
ดูที่เจตนาการสร้างจริงๆนะครับ
อ่า ครับ
ดูที่ วัตถุประสงค์สร้างแล้วถวายเท่าไหร่
อ่า
สร้างแล้ว เข้ากระเป๋า เข้าวัด
อืม
เยอะขนาดไหนแนะนำนะครับเพราะว่าพระทุกวันนี้คนมาทำเยอะเราเข้าใจนะหลวงปู่หลวงพ่อนะครับท่านเมตตาใครมาขอท่านให้หมดเลย
อืม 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 ครับใช่
ใครมาขอท่านให้แต่ว่าคนมาสร้างอ่ะบางทีเปิดจองโอ้ยอีก3 เดือนนะพระออกเนี้ย
อืม
บางทีไปเป็นปีเลย
อืม
ไปเป็นปีแล้วเงินเราจองไปเราเอาไปทิ้งตรงนั้นมันปีนึงอ่ะมัน
อืมใช่
ไม่มีมันหมุนไม่ทันนะครับใช่คนล้มเยอะติดหนี้ติดสินเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะ
ใช่ เออ เออแล้วมีการเรียกว่าเชิดกันด้วยบางทีก็เงินหนีหายไปเลยนะ
ใช่ เชิ ดก็มียอดลมยิ่งพระนานเนี่ยยอดลมยิ่งเยอะเพราะว่า
อืม
เป็นระยะเวลาปีหนึ่งเงี้ยจองปีหนึ่งเงี้ยโอ้โหคนนั้นเอาเงินเราไปใช้สบายใจเลยปีหนึ่งจริงๆยอดได้ส่งให้คนสร้างจริงหรือเปล่าไม่รู้ใช่อันนี้อยากจะให้ดูดีๆ
อืม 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 เออนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องดูจากศูนย์จองที่ไว้ใจเชื่อใจได้นะอ่านนะ
ครับ ใช่ครับแต่ถ้าแนะนำผมจะแนะนำเนี่ยทุกวันเนี่ยพระใหม่ๆเลยนะอย่างเงี้ยวัดสร้างครับ
อืม ดูที่วัดสร้างเราเน้นที่วัดสร้างเลย
ฉลอง ตอนที่หลวงปู่ได้รับเป็นพระราชนะครับอันนี้ออกเมื่อปีที่แล้วปี
อืม อ๋อนะฮะ อ่า
2564ตอนหลวงปู่ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราช
ครับผมอย่างเงี้ยราคายังไง
อันนี้เป็นของวัดสร้างเลย
วัดสร้างเลย
ออกจากวัดรุ่นละ200 ครับอันนี้คือราคาจองเลยนะรุ่นละ
อ่า ครับ
200ลังละ 20,000จอง3
อ่า
เดือนในระยะเวลาเราลงทุน20,000ระยะเวลา3
อ่า อ่า
เดือนน่ะ ขายเลยวันพระออกขายได้ลังละ60,000กำไรกี่เท่าตัวครับ3 เดือน
โอ้โห ขึ้นมา 3 เท่าตัว
ใช่3เท่าตัวแต่ทุกวันนี้ลังหนึ่งก็มี
ขึ้นมา 3 เท่าตัว
8-9 หมื่นแล้วถ้าใครยังเก็บซินเดิมๆไว้นะครับ
อืม เรียกว่านะเก็บขายกันยกลังกันเลยนะฮะความใหม่นี่
ใช่ครับ ใช่ เนื้อทองคำจองวัด60,000 ขายกันทุกวันนี้ก็เหรียญละ
อืม
18,000 หมื่นเอ้ย180,000 190,000จอง 60,000นะครับจอง
อืม อ๋อเนื้อทองคำ
60,000แนะนำอันนี้วัดสร้างแล้วก็สร้างแค่1,000 ลัง เงิน
อ๋อ
หลวงปู่เข้าวัดทุกบาททุกสตังค์อันนี้ไม่มีหักแค่ต้นทุนในการจ้างผลิตแค่นั้นเอง
อื ม อ๋อนะฮะไม่ได้มีนายทุนมาสร้าง
ใช่ ไม่มีครับอันนี้ของวัดเองเพราะว่าวัดสงวนสิทธิ์เฉพาะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ที่เป็นเกี่ยวกับพัดยศหลวง
ไม่มีนายทุนมาสร้าง อืม
ท่านจะสงวนให้วัดทำหมดเลย
อืมนะฮะ
ใช่ครับนี่
โอ้โหนะฮะชุดนี้นะรุ่นนี้นะฮะแล้วน้องอั๋นมีให้บูชาเยอะไหมรุ่นเนี้ยมีให้บูชาเยอะไหม
พัดยศ รุ่นแรก รุ่นนี้ผมเห
เผื่อ FC อยากได้
ลืออยู่แต่ว่ามีแบบเป็นแกะแล้วนะครับไม่มีให้ลุ้นนะ
อืมไม่มีให้รุ่นแล้วนะฮะ
ใช่ครับอยู่ที่เนื้อครับอันนี้จะเป็นอาบาก้าซาตินอาบาก้าซาตินเหรียญนี้ก็ขายกันอยู่ทุกวันนี้ก็
ครับผม อ๋อ
2,000 ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วน้องอั๋นขายเหรียญนี้เท่าไหร่ขายเหรียญนี้
2,000 เหรียญนี้ขาย 2,500 ครับได้มีโบแดงด้วยการันตีใช่หลายโบครับ
โอเค มีโบแดงนะฮะการันตีด้วยนะฮะมีใบประกาศให้ด้วย ครับผมนี่นะฮะ
ใช่หลายโบแดง
นี่ครับผม
แล้วก็อีกอันนึงก็อันนี้สร้างโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลหนองบัว
อ่า อ่า
เป็นวางศิลาฤกษ์ครับ
อ่านี่ดูครับ
นี่
FC นะฮะเลือกเลยนะฮะ
วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลหนองบัวครับ
อ่า
เป็นหลวงปู่ท่านทำสาธารณประโยชน์เยอะครับเพราะว่าท่านรู้ว่าคนเจ็บคนป่วยอ่ะ
ครับ
เวลาไปโรงพยาบาลแล้วสถานที่อะไรไม่เพียงพอ
อืม อ่า
ใช่ครับวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาล
ท่านก็
สวยครับรุ่นนี้ออกตอนนั้น200เหรียญละ 200ตอนวางศิลาฤกษ์นะครับ
อืม อืมตอนนี้ราคาเป็นไงแล้วน้องอั๋น
ถ้าอย่างนี้สภาพนี้ก็อยู่ที่ 1,800 1,900 ตอนเนี้ย้ใช่ครับ
โอ นะฮะ ครับ
อยู่ที่เลขด้วยพระใหม่อยู่ที่เลขอยู่ที่อะไร
ครับ เรียกว่า FC อยากจะบูชาหลวงพ่อพัฒน์นี่เรียกว่าถ้ามาหาน้องอั๋นนี่เรียกว่าเกือบครบเลย
ใช่ ใช่ ครับ รุ่นนี้จะเป็น
ครบครันเลย
รุ่นแรกที่ทำจากโรงกระสาบ อันนี้ปั๊มจากโรงงานกระสาบครับจะมีสองพิมพ์คือมีพิมพ์ใหญ่เลยแล้วก็
โอ้โหสวย สวยมากครับ FC ครับ
ใช่ครับอันนี้ผมเอาไปเซอร์จากต่างประเทศ
อลังการ เซอร์ที่ อ๋
ครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสำนักงานอยู่เมืองไทยนะครับแต่ว่าบริษัทอ่ะอยู่ต่างประเทศ
อ อืมนะฮะ
เป็นเซอร์เฉพาะเหรียญกระสาบเขารับเฉพาะเหรียญกระสาบอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่
อย่างเงี้ย น้องอั๋นเปิดให้บูชาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรียญอย่างเงี้ย
อันนี้จำนวนสร้างน้อยมากนะครับ
สร้างเท่าไหร่
สร้างนี่ 32ครับ
สร้าง32เหรียญนี่เหรอโอ้โหแสดงว่า
ใช่ 32เหรียญ ใช่ครับนี่อันนี้ก็
เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่น้องอั๋นอย่างเงี้ย
32อันนี้ 4,500 ครับใช่
4,500นะไม่แพงเลย 1 ใน
ครับ
32 เหรียญ
1 ใน 32นี่อย่างนี้อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กเป็น
นะฮะ รุ่นเดียวกัน
เจ้ารุ่นเดียวกันครับเป็นพิมพ์เล็กจำนวนการสร้าง139นี่ครับ139
อ่า อ่า อ่า
องค์นี้ออกให้บูชาก็ 300แล้วเงินทำบุญกับหลวงปู่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นจากโรงกระสาบทำมาถวาย
อ่า ครับ อ๋อ
เป็นรุ่นเดียวที่สร้างจากโรงงานกระสาบไทยประจำประเทศไทยเพราะว่าสังเกตดูเหรียญจากทำจากกระสาบนะครับจะไม่มีลงยาเลย
ครับ อืม อ
เพราะโรงงานกืระสาบจะท่านเขาจะลงยาไม่เก่งเขาจะเน้นเป็นปั๊มเหรียญอย่างเดียว
ม อ๋อ อ๋อนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ใช่เน้นความ
เน้นความสวยงามความเรียกว่า เขาเรียกว่าตื้นแต่คม
ใช่ครับจากโรงกษาป
นะศิลปะของเหรียญกระสาบนะฮะตื้นแต่คมนะฮะ
ครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นมีดครับนี่ถ้าใครสายมีดหลวงปู่นะครับปี 2562 นี่
ปี 62นะมีดรุ่นอะไรชื่อรุ่นอะไรมีดรุ่นนี้
ปี 62 อันนี้เป็นมีดวัดครับเขาเรียกว่ากันว่ามีดวัด
อ๋อมีดวัด
คือสมัยก่อน หลวงปู่ท่านจะไม่ทำมีจะไม่มีชื่อรุ่นอ่ะคือใครอยากได้ก็ไปเช่าที่ตู้วัดอยากได้ก็ไปเช่าที่ตู้วัดอย่างเงี้ยครับจนมาถึงช่วงต้นปี
ครับ
2563 หลวงปู่เริ่มมีชื่อเสียง
ครับ
จะมีการจับฉลากอาทิตย์ละ1 ครั้งคนจะไปจับแบบประมาณต่อแถวกันนะครับไปรับบัตรคิวพันกว่าคนแต่มีดมีให้แค่100 เล่ม
ครับ
ใช่ครับก็แย่งกันจับใครโชคดีก็จับได้ออกวัดเล่มละ600ครับเท่ากันหมดเลย
ครับผมออกมาเล่มละ600ตอนนี้เล่นหากันเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าเป็นปี 2562 14,000 15,000 ปี 60ขนาด5
โอ้
นิ้วนะครับปี 60ก็มี 20,000 อัพอยู่ที่สภาพความสวย
เนี่ยอย่างเล่มนี้เท่าไหร่เนี่ยน้องอั๋นเปิดเท่าไหร่เล่มเนี้ย
เล่มนี้ 15,000ครับ
15,000
ใช่เป็น
นี่น้องอั๋นไปเอามาจากวัดเลย
ใช่อันนี้จากวัดครับ
นะฮะ
จะมีตอกหมดเลยตามอายุหลวงปู่ครับพัด 97พัด98พัด99 ใช่นี่จะมีตอกโค้ด
ครับผม นะ โอ้โห
จะไม่มี run number นะครับเพราะว่า
ดูนะ FC ฮะ
นี่ครับ เพราะว่าการตอกเลขโค้ดการตอกอะไรเพิ่งมาตอกเมื่อปี 2560 ช่วงนั้นก่อนปี
นะฮะ
2560 เนี่ยปี 57 58 59 เนี่ยหลวงปู่ท่านจะไม่มีการตอกโค้ด
ครับ ครับ
ท่านทำมาก็เสกทำมาก็เสกแล้วทีนี้ ลูกศิษย์ลูกหาก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะมีของเลียนแบบมาเยอะนะหลวงปู่ก็เลยคิดการตอกโค้ดขึ้นมาแต่การตอกโค้ดทุกวันนี้โค้ดเก๊ก็มีนะครับสังเกตดีๆโค้ดใช่โค้ดเก๊มี
ครับ อ๋อฮะต้องดูให้ดีเรียกว่า สงสัยความเก๊แท้อะไรเงี้ยส่งรูปมาปรึกษากับน้องอั๋นได้
ได้ครับเฟ ซบุ๊กวัชรพงษ์แก้ววงดีครับหรือ
วัชรพงษ์แก้ววงดีเนี่ย
อั๋น ขนมกรุบ
ได้
ครับแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์มาทิ้งไว้
ครับ
นะครับผม
เบอร์โทรนะครับโทรติดต่อได้เลย 082 256
082
256
256
6530 ครับ
6530
ใช่ครับ
เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้เลย
ได้ add ไลน์มาได้เลยครับพระก็หน้าพระหลากหลายก็มีนะครับพระเก่าพระใหม่ก็เล่นหาซื้อขาย
นะฮะ ครับผม เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่ไงยังไม่ได้ถามเลยเนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ อันนี้จะเป็น
ไอเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายอย่างนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สร้างจากโรงกษาปใช่ครับจากโรงกษาปประเทศไทย
รุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกับเมื่อกี้นะ
รุ่นเดียวกับเมื่อกี้เลยครับใช่
รุ่นเดียวนะอย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรียญเนี้ยเท่าไหร่น้องหน้าทอง
เหรียญราคาเท่ากันเลยครับ
4,500 นะฮะโอ้โหนะฮะ
ใช่ 4,500 เท่ากันครับ
FC นะฮะ
จำนวนสร้างเท่ากัน 32 32อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนารายณ์สยบมารครับ
ครับผม ครับ นารายณ์สยบมาร
รุ่นนี้24เกจิพุทธาภิเษกปี 2563 รุ่นนี้จะเป็น
ครับ
เหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทำข้างหลังจะเป็นนารายณ์สยบมาร
ครับ
รุ่นนี้ถวายหลวงปู่ไปทั้งหมด 300,000 บาททำจัดสร้างนะครับถวายหลวงปู่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ถ้าอยากนี่เลยถ้าอยากจะให้แนะนำอีกรุ่นหนึ่ง
ครับอ่ะ ได้เลยน้องอัน
พระสมเด็จ ชานหมาก
สมเด็จชานหมากหลวงพ่อพัด
ใช่หลวงพ่อครับอันนี้คือเอาชานหมากมาผสมเลยอันนี้วัดทำเองครับ
อ๋อนี่สร้างปีไหนน้องอั๋น
อันนี้ปีตอนหลวงปู่อายุครบ100 ปีปี 2563ใช่ครับ
อ๋อ
ชานหมากถ้าเป็นรุ่นแรก ปี 2560 รุ่นแรกจะพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันทุกอย่าง
อืม
แต่ข้างหลังจะไม่มีตาปั๊มรุ่นแรก
อ๋อ
ถ้าหลังจะเป็นโล่งๆแล้วบางองค์ก็คือการปั๊มเองสมัยนั้นนะฮะหลวงปู่ท่านหยิบอะไรได้ท่านก็ใส่บางทีหยิบเหรียญเม็ดแตงบ้างก็ปั๊มข้างหลังมีเม็ดแตงบางทีก็มีหลังจะฝังสิงไม้แกะสิงงาแกะบ้างอย่างเงี้ยครับคือการปั๊มเอง
อืม นั่นคือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นแรกเป็นอย่างนั้นแต่นี้
ใช่ครับเอกลักษณ์ของรุ่นแรก
ถ้ารุ่นสองนี่ก็คือจะไม่มีอะไรจะมีแค่ตาปั๊มอย่างเดียว
จะไม่มีอะไรใช่จะมีตาปั๊มครับแต่เนื้อหามวลสารเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อชันหมักที่ปั๊ม
อื ม อืม
มาพร้อมกันนะแล้วเมื่อปี 60ตอนทำตอนืนั้น
อ ม
มันไม่มีเขาเรียกว่าคนยังไม่ใฝ่หายังไม่อยากหากันเท่าไหร่
อืม
ใช่ครับก็เลยเหลือมา
ครับ ครับ
หลวงปู่ท่านเลยมาออกรุ่น2ปั๊มตา
อืม
แต่รุ่นแรกราคาครึ่งแสนครับตอนเนี้ย
อืมโอ้
4-5 หมื่น ปี60 นะ
รุ่นแรกนะสร้างเยอะไหม สร้างเยอะไหม
190 กว่าองค์ครับ
โอ้เนี่ย
ใช่ รุ่นแรก190 กว่าองค์
แล้วรุ่นสองนี่ราคาเป็นไงน้องตอนนี้
รุ่น 2ทุกวันนี้ก็ขายกันอยู่ 3,000 4,000 ประมาณนี้ครับ
อืมนะฮะ
เพราะว่าเป็นชานหมากของหลวงปู่ทุกอย่างแล้วก็หลวงปู่นั่งกดเองปั๊มเองกดเองปั๊ม้เองเลย
โอ สร้างเยอะไหมรุ่นสองเลยน้อง
รุ่น2มันจำนวนที่มันเหลือตอนนั้นมันเหลืออยู่ประมาณ 1,900 กว่าองค์ก็เลยเอาออกมาทำเป็นรุ่น 2 ใช่
อ๋อแสดงรุ่นแรกนี่สร้างหลักร้อย
ใช่ครับที่หมึกตรงนี้
อันนี้ อืม
เป็นหลวงปู่เจิมให้นะครับหมึกอันนี้หลวงปู่เจิมให้แล้วก็ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไปซื้อพระหลวงปู่นะครับ
อ่ะ อ่ะ ครับผมนี่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการจานเยอะ
อ่าอ่า
ให้จำลายมือหลวงปู่ให้ดีๆ
อ่าจำไว้นะฮะ FC นะฮะ
นี่ครับ นี่ลายมือหลวงพ่อพัฒน์นะครับพระครูนิวิตปุญญาภรณ์
นี่ฮะ นี่จำลายมือไว้นะครับ
นี่ ให้จำไว้เลยเดี๋ยวนี้มันมีการจาน
เรียกว่าเลียนแบบ
ใช่ครับจานเรียนแบบเยอะ
เลียนแบบนะฮะ
ใกล้เคียงกันมาก
อืม
ใกล้เคียงมากนะครับนี่ให้จำดีๆเลย
อืม
สังเกตดู ด้านหลังครับเนี่ยตัวท้ายๆนะครับเนี่ยเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยครับพระครูนิวิตปุญญาภรณ์
อ่า อ่า อืม อืม
ถ้าใครไม่แม่นจริงโอ้โหมีจานนี่ราคาอัพเป็นเท่าตัวนะครับจากพระเล่นกันพันถ้ามีจานปุ๊บก็
อืม
2,000 อัพ
อืมนะฮะ
ใช่แนะนำอันนี้เป็นลายมือปั๊มตาวัดแดงอันนี้วัดทำเอง
แต่เห็นว่าเดี๋ยวนี้หลวงพ่อไม่ให้จานแล้วนี่ให้จานให้ไหมท่านจานให้ไหม
เดี๋ยวนี้ ก็เป็นบางจังหวะครับ
อืม
ใช่แต่ช่วงนี้หลวงปู่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ
อืม
เพิ่งออก
ตอนนี้หลวงพ่อพัฒน์นี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
100 ปีครับถ้าพฤษภาปี65นี้ก็จะครบ101
อืม
ปีแล้ว
ครับผม
ครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน
โอเค เดี๋ยวมาดูกันพวกนี้ฮะนี่มั่งนะครับ FC นะฮะเหรียญลงยาอะไรต่างๆนะฮะ
เป็น ครับนี่เป็น พ่อพัด
FC
ใช่ครับ
ก็ผมคงไม่ได้ส่องให้ดูทุกองค์อย่างละเอียดนะ FC นะแต่ถ้าท่านแบบว่าทักมากับน้องอั๋นนะฮะ
ใช่สอบถามได้ครับ ครับ
ก็จะได้ดูหมดเลยนะครับ FC นะฮะ
ผมอีกอย่างหนึ่งผมก็จะชอบเกี่ยวกับเหรียญกระสาบอย่างนี้
ครับผม เนี่ยครับผม อันนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมานั่นเยอะแล้ว FC นะฮะอันนี้ก็ดูกันคร่าวๆนะ FC น้องอั๋นเขามี หลากหลายนะครับ FC นะฮะเนี่ยฮะ นั่นได้เลยนะครับ FC นะฮะ เพราะว่าคลิปนี้เราเน้นหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ
FC นะฮะเนี่ยดูฮะน้องอั๋นมีเยอะนะฮะหลากหลายนะครับเพราะอั๋นเนี่ยเขาเล่นพระเรียกว่าทั้งเก่าและใหม่นะฮะพระใหม่เขาก็เน้นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมพระใหม่ก็เน้นหลวงพ่อพัฒน์นะฮะส่วนพระเก่าก็นี่ฮะตามนี้เลยนะครับ FC นะฮะ นะฮะนี่ครับนี่ฮะ
ตามสโลแกนครับขายหมดไส้แตก
อั๋นขนมกรุบ
ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ
<laughs> แล้วยังนอกจากนี้เรายัง
ไส้แตกไม่ว่า
มีการไลฟ์สดอะไรต่างๆ
ไลฟ์สด ครับ
เรียกว่าเกือบทุกวันนะฮะ
ใช่เข้าไปดูหน้าเฟซได้เลยครับพิมพ์คำว่าอั๋นขนมกรุบก็เจอเลยครับ
นะฮะ อั๋นขนมกรุบนะฮะอั๋นขนมกรุบนะครับนี่ฮะของแปลกๆเก่าๆนะฮะ
ใช่ครับ
FC มีหมดเลยนะฮะน้องอั๋นเนี่ยหลากหลายนะครับ FC นะฮะ นะฮะ นี่ครับ FC นะฮะดูกันนะฮะ
สอบถามได้ครับเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อพัดแบบอุ้ยรุ่นแรกพี่รุ่นแรก
สอบถามได้ตลอด ให้คำปรึกษาได้
แต่รุ่นแรกเหรียญไข่ปลารุ่นแรกเหรียญข้างกนกเป็นรุ่นแรกเหมือนกันแต่ราคาจะห่างกันเยอะครับ
ครับครับผม
ไข่ปลาทุกวันนี้สวยๆ 30,000 อัพ ถ้าข้างกนกสวยๆ 4-5 พันอย่างเงี้ยราคามันห่างกันเยอะแต่ทำเป็นปี
ครับ
35เหมือนกันใช่ครับมาสอบถามได้
ครับผม ครับครับครับ
ส่วนหลวงพ่อพัดรุ่นใหม่ๆถ้าอยากสอบถามนะครับก็ติดต่อมาได้เลยครับตามเบอร์แล้วก็ที่ให้
ครับ ครับผม
กับ Facebook
อ่ะ
ไว้แบบนี้พี่แบบนี้แพงไหมแบบนี้น่าเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำเลยอันดับแรกตามที่ผมบอกว่า
ครับ ครับ
ดูก่อนเจตนาการสร้าง
ครับ
เจตนาการสร้างวัตถุประสงค์ในการสร้างทำสาธารณประโยชน์ขนาดไหน
ครับ
ครับแล้วก็ มั่นใจได้แค่ไหนว่า เราจองเนี่ยตามกำหนดระยะเวลา3 เดือนรับพระเลยหรือว่าจะเลยมาเป็นปีบางรุ่นนี่ระดับ2 ปีอัพนะครับเงินไปจมตรงนั้น2
ครับ
ปีทำให้
โอ้โห จบเลย
มันทำให้วงการพระหลวงพ่อพัดเนี่ยมีข้อครหาเยอะอันนี้อยากจะแนะนำครับแต่หลวงปู่ท่านเมตตามากท่านใครมาขอท่านอนุญาตหมดครับ
โอเค โอเค
เพื่อ มาสร้างบูรณะสาธารณวัตถุในวัดแล้วก็ชุมชนในอำเภอหนองบัววัดอื่นๆท่านก็สร้างเยอะครับ
ครับ
สร้างเยอะ
ครับผมโอเคครับผม
ใช่ครับ โอเคครับ
วันนี้ก็เรียกว่าได้ความรู้นะความสนุกสนานเกี่ยวกับ
ใช่
พระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะฮะเรียกว่าชัดเจนมากๆนะฮะ
วัดห้วยด้วน
เรียกว่า นะฮะเพราะว่าสายตรงเลยครับสำหรับน้องอั๋นขนมกรุบนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกทีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ
เบอร์โทรนะครับ
ใช้กันน้องอั๋นเบอร์โทรอะไรฮะ
ได้ครับ 082ครับ
082
256
256
6530ครับ
6530นะฮะเบอร์นี้
ใช่
add ไลน์ได้เลยใช่ไหมครับน้อง
ได้นะครับมีลายเด้งขึ้นเลยจะขึ้นเป็นอั๋นขนมกรุบเลยข้างใน
โอเคครับผม แล้วก็ Facebook วัชรพงษ์
แก้ววงดี
แก้ววงดีนะฮะ
หรือพิมพ์คำว่าอั๋นขนมกรุบก็ขึ้น
หรือพิมพ์ว่า อั๋นขนมกรุบ
ใช่ครับ
ขึ้นมาเลยนะครับผม
ไม่ได้ขายขนมนะครับขายพระครับ
<laughs> ขายพระนะฮะ ติดตามได้เลยอุดหนุนได้นะฮะเรียกว่าเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะน้องอั๋นขนมกรุบไอ้หนุ่มผมสองสีไม่ได้มีดีแค่พระลึกลับนะมีดีหลวงพ่อพัฒน์นี่สายตรงนะฮะปรึกษากันได้นะครับผมครับผมวันนี้ช่องตั๋วเซียน
ก็ใช่ ครับ หลวงพ่อพัดครับ จาก
Channel โดยผมแสบจิตขอขอบคุณน้องอั๋นมากครับผมเฮเฮรวยครับน้องชาย
ขอบพระคุณมากนะครับฝากกดติดตามช่องตั๋วเซียนไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
จะมีข้อมูลใหม่ๆข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับวงการไม่ว่าพระเก่าพระใหม่วงการพระเครื่องทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับพระเครื่อง
ครับผม ครับ
ได้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ